สวัสดีพี่น้องป้องปายยามเช้าครับ มื้อนี้ก็มานาครับ มานา นี่ก็อยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งชมนา โอ้ ยายบัวเฮ็ดหยังอยู่พุ้น แม่เจ้าเฮ็ดหยัง
เฮ็ดข้าวปลูก
คัดไว้ปลูกใหม่บ่
เอาข้าวมาแย่งข้าวปนออก เอาพวกที่มันอันนี้เป็นข้าวงันไว้ เฮ็ดพวกข้าวปลูก
อ๋อ เจ้ายามหรือบ่นี่แม่
จักได้หลายบ่
เออ
ลาวบอกให้มาเอา
ดูครับพี่น้อง อ้ายคำจันทร์ยามนะ
ไว้แต่เดี๋ยวนี้มันก็บ่ปนนะ
แล้วเอามาเสนี่ป้า
จักมาเอาในนี่แหละ
บ่ สงสัยภรรยามซะ ไปยามมึงก่อน
เช้าพุ้น
ยามอีก นี่ครับ เดี๋ยวผมสิย่อสะดุ้งก่อนเด้ ว่าสิมาอยู่บ่พี่น้องมาเบิ่งเด้อ เดี๋ยวผมสิยามรอบอันนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิยามนะนี่ ยามรอบครับ ปลาซิวตัวเดียว นี่ครับ คำจันทร์ก็ยามแล้วครับ ยามแต่เช้าพุ้น มีแต่ปลาซิว ปลาแจนาบ่แม่นี่ ปลาอีดคือหลายแท้ อ้ายคำจันทร์ยามแต่เช้านะ กะปูสองโตครับ กับตัวน้อยตัวหนึ่งหั้นนะ มีแต่ปลาซิวครับนี่ หมกกินมื้อแลงครับพี่น้อง ไปเบิ่งยายบัวยามไซครับพี่น้อง ไซแจนา เอาดู เอาดูแม่ โอ้ มีอยู่เด้อฮะ หอยครับนี่
เลี้ยงไว้
หอยเชอรี่
นี่
โอ้ เจ้าก็หมานอยู่เนาะ
หมานอยู่เนาะ
ได้อยู่หมกหนึ่ง
ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่ ปลามันลง
มีแต่ปลาเนาะ บ่มีกุ้ง ปลาซิวครับ ปลาขาว ปลาอี
ซิว ซิวเนาะ
โอ้ พอหมกอยู่เด้อนี่ ยายบัวอยาก ยายบัวอยาก ถุงหนึ่งพอดีครับพี่น้อง
มีแต่ปลาอีด
อีดหมดเลยบ่ฮะ
ซิวเล็กน้อย
ครับ หมกกินมื้อแลงครับพี่น้อง
ไม่ใส่ถุงแล้วบ่เนาะ
ยัง
มันก็นั่นนี่แหละ มันใส่มื้อเช้านี่ มันลง ปลามันลง ปลามันเล่นน้ำ
อาจจะเอาไปใส่ถุงอยู่ แม่บัวกำลังสิเอาใส่ถุงได้บัดนี้ เอามือหมกเนาะแม่เนาะ หรือเฮ็ดปลาแดก เฮ็ดปลาแดกได้อยู่บ่นี่
ได้ เฮ็ดปลาแดกก็ได้ หมกกินก็ได้
แดกโคบ
ปลาสดขนาด เอาปลาใส่ หามีเงินมาอยู่บ่
เฮ็ดหยัง
ซื้อเตาเมือแน่หน่วยหนึ่ง
เตาจักบาท
ร้อย โห เจ้าหาไม่ได้หักได้ลูกเอ้ย 100 เดียว
บัวมันหักแล้ว มันหักแล้วดิ ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเมือสวนครับนี่ เมือไว้เฮ็ดปลาแดก เมือไว้หมก แช่ช่องฟรีซเนาะ โอ้ ละโต่งเขาจบดีเลยเด้นี่ บ่ให้เดือดร้อนไปจากตัวนะพี่น้อง ใผอยากกินก็ทักอินบ็อกซ์มาเด้อครับเด้อ เจ๊บัวสิหมก ส่งไปรษณีย์ไปให้กิน ซื้อเต่ามา เต่าเอาเมือสวนพุ จักบาท
ร้อยเดียวยังวะ เต่าแดง เต่า
ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้พบพ้อกันตอนนี้นะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็